เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมพาไปชมแปลง เอ ห้า นะครับ ซึ่งเป็นแปลงที่อยู่ในขั้นตอนระหว่างการก่อสร้างนะครับ เดี๋ยวไปติดตามชมกันดูนะครับ อากาศก็สดใสครับ เห็นแบบนี้นะครับ ก็คือแดดก็กำลังดี แล้วก็บรรยากาศตรงนี้อยากจะบอกว่ามันมีลมดีมากๆ เห็นไหมครับ ผมปลิวไสวเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูที่เห็นอยู่ทางนู้นก็จะเป็น เอ สี่ นี่แหละครับ เอ ห้า ของเรานะครับ วันนี้พิเศษนิดนึงนะครับ เดี๋ยวทางเจ้าของบ้านเนี่ยก็มาทำไฟด้วยตัวเอง เนื่องจากว่าเป็นวิศวกรไฟฟ้านะครับ ก็คุยกับทางผมว่าขอทำงานไฟเอง ก็สบายมากครับ ไม่มีปัญหา นี่แหละครับ เครื่องไม้เครื่องมือ เยอะแยะเลยนะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นโซนของห้องนั่งเล่นนะครับ ตอนนี้งานสีภายในเราก็เรียบร้อยแล้ว นี่ อันนี้จะเป็นห้องนอน Master Bedroom นะครับ พาเข้าไปดูก่อนนะฮะ ข้างใน อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนเล็กอีกห้องนึงเนี่ยฮะ แล้วก็ อันนี้เป็นห้องนอนเล็กนะครับ สีภายในฝ้าเราก็เรียบร้อยแล้ว อันนี้จะเป็นฝ้าเรียบธรรมดานะครับ ส่วนห้องน้ำเนี่ยก็มีการปรับแต่งนิดนึงนะครับ มีการขยับผนังเข้าไป ตรงนี้ก็ตามใจเจ้าของบ้านแล้วครับ ตรงส่วนไหนที่พอทำได้นะครับ ไม่เกี่ยวกับโครงสร้างหลักนะครับ เราก็พอที่จะทำให้นะครับ ตรงครัวก็เหมือนกันนะครับ ตรงส่วนนี้เจ้าของบ้านก็ขอเจาะหน้าต่างเพิ่ม แต่ว่าทางโครงการของเราเนี่ยเฟสสองเนี่ยจะเห็นว่าที่นิ้วผมชี้นะครับ ผมทำการขยายพื้นที่ครัวเพิ่มให้ออกไปอีกประมาณหนึ่งเมตร ก็จะทำให้ได้พื้นที่ครัวภายในเนี่ยที่มันกว้างมากขึ้นนะครับ นะฮะเนี่ยเป็นการขยับซึ่งจะแตกต่างจากเฟสแรก ก็จะทำให้ตรงหลังบ้านตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีมิติ มีมิติของตัวหลังบ้าน ที่ขยับออกมานะครับ แล้วก็ทำให้พื้นที่ครัวเนี่ยได้เพิ่มมากขึ้นด้วย ส่วนเคาน์เตอร์ตรงนี้นะครับ ก็ถ้าเราดูกันไว้ก่อนเนี่ยก็ทำพวก เจาะใส่เตาใส่ซิงค์น้ำก็ทำได้ตามแบบต้องการเลย นะฮะ ตรงนี้จะเป็นส่วนของห้องนั่งเล่น จริงๆด้านนี้จริงๆต้องเป็นหน้าต่างนะครับ ก็ขอปรับเป็นประตูก็ทำให้ได้ครับ ส่วนฝ้านี่นะฮะ ก็ทางเจ้าของบ้านก็ต้องการเป็นฝ้าหลุม ก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม ก็พูดคุยกับทางทีมช่างของเราก็ทำให้ได้ครับ ส่วนไหนที่มันสามารถที่จะทำได้ตามใจเจ้าของบ้านเราก็ยินดีนะครับ อันนี้เป็นห้องน้ำนี่แหละฮะ เจ้าของบ้าน หลังนี้โอนเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็กำลังมาจัดการงานไฟด้วยตัวเองเลยนะครับ ก็คือความสุข มันก็มีอยู่อีกอย่างหนึ่งก็คือได้ทำบ้านตัวเองนะครับ ยิ่งเป็นวิศวกรไฟฟ้าด้วยนะฮะ ก็ทำไฟบ้านตัวเองก็จะมีความสุขครับ ได้ดั่งใจ ถ้าเท่าที่คุยกันนะครับ เขาก็จะทำให้มันเป็นเหมือนแบบ smart ด้วย เป็นเชิง smart นะครับ แล้วก็นี่เป็นด้านหน้าบ้านนะครับ ตรงส่วนนี้เนี่ยจะเป็นส่วนของห้องนอนนะครับ แล้วก็จะมีระเบียง ผมพามาดูด้านรอบๆบ้านบ้างแล้วกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นริมด้านนี้นะฮะ ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวภายนอกเราก็จะค่อยๆมาเก็บงานภายนอกก็จะมีการเทพื้นปูนรอบบ้านด้วย เดี๋ยวพามาดูบ้านอีกด้านข้างนะฮะ ข้างนี้แหละครับซึ่งปกติก็จะเป็นหน้าต่างก็มีการเจาะเพิ่มทำเพิ่มเป็นประตูเป็นขยาย มันก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งซึ่งเรา สามารถทำได้ตั้งแต่ช่วงก่อสร้าง นะฮะเราก็ก่อได้ตั้งแต่แรกเลยถ้าต้องการเป็นประตูก็ทำเป็นประตูนะครับก่อกันไปตั้งแต่แรกนี่ฮะพามาเดินดูหลังบ้านครับบริเวณรอบๆบ้านกว้างมากนะครับพื้นที่ในเก้าสิบตารางวา นี่ฮะนี่คือส่วนของครัวก็คือเราจะขยับผนังออกมาทำให้ผนังด้านนี้นะครับก็เกิดเป็นมิตินี่จะเห็นนะครับ เกิดเป็นมิติตรงนี้แล้วก็ได้พื้นที่ครัวเพิ่มขึ้น ก็มีการปรับแบบเพื่อให้ได้ใช้พื้นที่คุ้มค่าที่สุดซึ่งถ้าเป็นแบบเฟสแรกเนี่ยนะครับจะเห็น ด้านหลังบ้านก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นเลย นี่นะฮะ พามาดูด้าน ด้านหลังบ้าน นี่ เดี๋ยวจะให้เห็นมุมนี้ครับนี่แหละครับก็จะเกิดเป็นมิติแบบนี้เป็นฉากออกมาก็จะเพิ่มความสวยงามเพิ่มเป็นลูกเล่นให้กับตัวบ้านเรานะครับเดี๋ยวตรงรอบๆบ้านตรงนี้นะครับก็จะทำการเทพื้นปูนรอบบ้านให้ด้วยนี่ตอนนี้ยังไม่เสร็จนะครับ นี่นะครับด้านข้างนี้ ส่วน ตรงนี้ก็จะต้องทำรั้วเหมือนกันนะครับระหว่างแปลง เอ ห้า กับ เอ หก นี่ครับตอนนี้แปลง เอ หก ของเราก็ เริ่มจะมาทำงานก่อผนังแล้วนะครับทีมงานช่างของเราก็เริ่มดูลายอะไรต่างๆเพื่อจะเริ่มงานก่อผนังแล้ว นะครับ เอ ห้า กับ เอ หก ติดกันพื้นที่ เก้าสิบ ตารางวาตรงนี้เนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือเรื่องของบรรยากาศนะครับ ซึ่งมันเป็นโครงการเล็กเนี่ยมันก็จะแตกต่างจากโครงการใหญ่นะครับแล้วของเราเนี่ยอยู่ใกล้ชิดธรรมชาติมากๆสังเกตนะครับว่าลมดีมากครับอากาศดีช่างที่อยู่ที่นี่นะครับก็บอกว่าโอ้ยลมเย็นสบายมากเลย โอเคเลยครับยังไงผมก็ฝากโครงการนี้ไว้ด้วยนะครับ บ้านบงกชซอยคลองหกตะวันออกหกสิบครับผม ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ